จักรพรรดิโบราณแต่งงานอย่างไร ขันทีแบกนางสนภาเข้ามาข้างในฝ่าบาท สนมของตูหนานขอถวายแก่จักรพรรดิเฟยเทียน เชียนหลงเหลือบมองแค่ครั้งเดียว ก็บอกให้รีบแบกออกไป แต่คนหนึ่งยังไม่ทันได้แบกออกไป คนต่อไปมาถึงแล้วไซซีแห่งหวังจอกขอถวายแก่จักรพรรดิเฟยเทียน ไม่ใช่บอกให้เอาออกไปแล้วเหรอทำไมถึงมาอีกแล้วฝ่าบาทคราวนี้เปลี่ยนเป็นคนอื่นแล้ว ได้ยินแบบนั้นเชียนหลงโผล่หัวออกมา มองดูจนครึ่งวัน ยังคงพูดแค่3คำเอาออกไป เห็นว่า2คนแรกถูกปฏิเสธเหล่าขันทีก็ปล่อยเล่ห์เหลี่ยมทันที ดอกพีชขอถวาย ดอกแพรขอถวาย ดอกโบตันขอถวาย ดอกจนินขอถวาย ดอกไฮโดรนเยียขอถวาย ได้ยินชื่อดอกไม้ทั้งหมดนี้ เชียนหลงรู้สึกเวียนหัว ทันใดนั้นเขาก็ล้มลงออกมาข้างหน้า แต่ครั้งนี้เหมือนได้เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ เชียนหลงขยับร่างกาย ประเมินดูหนึ่งรอบอยอย่างพิถีพิถัน ขายาวเหยียดตรงแต่ละข้างนี้ เป็นความฝันที่กล้าฝันแต่ไม่กล้าขอของเขา ปรากฏว่าเขาเป็นแค่ตัวแทนของเชียนหลง เชียนหลงตัวจริงอยู่ที่ฮันฮวาเหล่า คุยเรื่องชีวิตกับนางซูเจิน เห็นผู้หญิงสวยก็อบอุ่นใจ เชียนหลงตัวปลอมมีความอดทนเล็กน้อย แต่เพราะเพื่อรักษาเครือข่ายเล็กๆ ยังคงดับไฟราคะในใจ มุ่งหน้ากลับเข้าไปในม่าน เอาออกไปเอาออกไปให้หมด เชียนหลงตัวปลอมกอดหมอน เมื่อกี้เขาเพิ่งผ่าน 9981 อุบัติภัยเหมือนของคณะสงฆ์ รอจนเชียนหลงตัวจริงกลับมาจากการเล่น อี้เจ๋อเริ่มเล่าเรื่องครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งชีวิตนี้เขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะเห็นผู้หญิงมากมายขนาดนี้ ร่างเปลือยเปล่าเรียงเป็นแถวยาว เพื่อให้จักรพรรดิมีความสุขเผชิญหน้ากับพวกเขา ถึงอยากดูก็ไม่กล้าดูอยากสัมผัสก็เชียนหลงเหลือบมองหนึ่งที ขัดขวางคำที่กำลังจะพูดออกมา เจ้าอยากทำอะไรล่ะ เห็นรูปลักษณ์ที่เปลือยเปล่าของพวกเขา ไอ้หยาฟาบาท เป็นผู้ชายคนไหนก็อดใจไม่ไหว เชียนหลงเห็นแบบนี้ เขียนคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ทันที ให้อี้เจ๋อแขวนข้างเตียง และคำศักดิ์สิทธิ์มีเพียง2คำก็คือ งดสุข ผลก็เป็นแบบนั้น คราวนี้ไม่พานางสนมมาอีกเลย อี้เจ๋อรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เมื่อเชียนหลงตัวจริงออกเดทกับซูเจิน คาดไม่ถึงว่าหลิวยงใกล้มาเคลียร์พื้นสีเขียวแล้ว เพราะเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ละเลยกิจการของทางราชการ เชียนหลงสั่งให้หลิวยงเป็นหัวหน้าทีมเคลียร์พื้นสีเขียว แต่เขาคาดไม่ถึงว่าหลิวยงเคลียร์แม้กระทั่งตัวเขาเอง หลิวยงหลังจากได้รับคำสั่ง สิ่งแรกที่ต้องทำคือไปหาชายชราจางเหริน ชักชวนให้ราชวงศ์ลักเป็นรองหัวหน้า หลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่ง ได้รับผลลัพธ์เกินคาด ไปตรวจสอบ6ชั้นสีเขียวแล้ว พบข้าราชการทำชั่วมากมาย จับเจ้าหน้าที่ชั้น2ได้คนหนึ่ง 4เจ้าหน้าที่ระดับ3 ต่อไปก็คือฮันฮวาเหล่า นี่คือเป้าหมายหลักของการตรวจสอบของพวกเขา ลงไปข้างล่าง หลิวยงพูดอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม ฉันจะหยุดที่ประตูทางเข้า ในกรณีที่มีคนหลบหนี ชายชราจางเหรินก็ไม่คิดมาก นำลูกน้องไปตรวจสอบ ฟังให้ดีๆ หน่วยลาดตระเวนได้ล้อมฮันฮวาเหล่าไว้แล้ว โสเพณีและลูกค้าทั้งหมดรีบออกมาที่นี่ พวกเขาเคลียร์อาคารสีเขียวเหมือนพายุ ไล่คนทั้งกลุ่มลงมา ราชวงศ์ลักได้ยินมาว่าฮันฮวาเหล่านี้มีโสเพณีที่มีชื่อเสียงมาก ชื่อว่าสูเจิน บอกหนิงจินไปเรียกเธอลงมาที่นี่ทันที ใครจะคิดว่าหนิงจินจะแสดงท่าทางอึดอัดใจ ในห้องสูเจินมีแขกผู้มีเกียรติ อะไรแขกผู้มีเกียรติเหรอ ไม่ว่าจะเป็นใครก็จับพวกมันทั้งหมดมาให้ข้า แต่เขาไม่รู้ว่า ไม่มีคนเหล่านั้นแต่เป็นจักรพรรดิซูเจินตื่นตระหนกและหวาดกลัวบอกเชียนหลงเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชั้นล่างเชียนหลงเพิ่งได้ยินเห็นว่าใกล้จะโดนจับแล้วแน่นอนว่าชื่อเสียงของเขาไปชั่วชีวิตคงรักษาไว้ได้ยากคิดสักพักแล้วตัดสินใจเจ้านำปากกาและหมึกมาข้าจะเขียนให้เจ้าสองสามบรรทัดเจ้าเอาไปให้ทหารไปมอบให้กับราชวงศ์ต้องไม่ให้คนอื่นดูอย่างเด็ดขาดเช่นนั้นซูเจินถือจดหมายที่เขียนโดยเชียนหลงค่อยๆลงไปข้างล่างยืนหยัดอย่างท้าทายต่อหน้าเฟิงเฉินฉันคือซูเจินแขกของฉันพูดแล้วเขาต้องการพักผ่อนเขาบอกให้ฉันนำกระดาษใบนี้มาราชวงศ์เปิดกระดาษดูเห็นแต่ข้างในเขียนรีบถอนกำลังออกไปพรุ่งนี้จะมีเพียงนี่มันลายมือของเชียนหลงชัดๆราชวงศ์ลักตื่นตระหนกในใจใจสั่นและเก็บกระดาษใบนี้ไว้ถอนกำลังทำไมไม่ขึ้นไปดูข้างบนวันนี้พอแค่นี้ชั้นบนเป็นญาติของฉันราชวงศ์ลักถอนกำลังเข้าใจไหมเห็นได้ชัดว่าราชวงศ์มีคำสั่งถอยโครงการเคลียร์อาคารสีเขียวประกาศยุบแต่หลิวยงยังไม่ยอมแพ้ตอนเที่ยงวันถัดมาเขานำโคลงกลอนเตรียมมาเช็คดูดอกไม้นกปลาแมลง ธรรมชาติลูกสาวฮีโร่เพื่อนรักนี่คือสำเนาของพระองค์เชียนหลงรู้สึกกระสับกระส่ายทันทีนี่ใช่ประโยคที่ฉันเขียนให้คนรักซูเจอเมื่อคืนเจ้าไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนี้ทำไมเจ้าถึงเห็นโครงนี้คราวนี้หลิวยงระบุได้แล้วแขกผู้มีเกียรติเมื่อคืนนี้ก็คือเชียนหลงชั้นบนคืออะไรฮวงเลาชาเหลาเฟินเลาเฉินเลาชีเลาหรือว่าหุยเหลาเชียนหลงหัวเราะอย่างเชื่องช้าถึงแม้จะไม่ได้พูดเรื่องนี้ออกมาดังๆแต่ทั้งสองคนก็เข้าใจกันอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่ทำให้เชียนหลงคาดไม่ถึงคือโชคของเขากำลังจะมาแล้วฝ่าบาทฉันมีมรรคสืบทอดตระกูลก็คือการปรนนิบัติองค์จักรพรรดิเคล็ดลับคืออะไรฟังให้ฟังหน่อยผัดเนื้อเศรษฐีหญิงท่านนี้แต่งงานมามากว่า30 ปีแล้วเป็นแฟนตัวยงของเชียนหลงฉันอยู่มานานกว่า30 ปีแล้วได้ใช้เวลา20 ปีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณความปรารถนาสูงสุดของฉันก็คือการได้พบกับเชียนหลงสักครั้งหนึ่งตอนอายุ16 ปีเข้าไปถวายตัวในวังน่าเสียดายที่ไม่ได้รับเลือกกาดของเธอถูกวางลงตั้งแต่นั้นมากำแพงกั้นระหว่างด้านในและด้านนอกของวังสามารถพบได้ในความฝันเท่านั้นถ้าฉันสามารถพูดสองสามคำกับจักรพรรดิได้หรือนั่งจิบเหล้าไปด้วยกันทั้งชีวิตนี้ของฉันก็ถือว่านอนตายตาหลับแล้วเห็นซวนฮุยตกหลุมรักถึงขนาดนี้ทหารก็กรุณาเตือนสาวๆอายากเจอจักรพันธ์มากจนพูดไม่หมดถูกบังคับให้ให้ของขวัญไม่รู้ว่าท่านหญิงซวนฮุยเอาผลไม้อะไรมาด้วยฉันทำอาหารจานอร่อยให้จักรพันธ์ดิ55จักรพันธ์กินน้ำมันหอยทุกวันคุณสามารถทำเมนูอะไรอร่อยให้จักรพันธ์ได้ล่ะฉันรู้วิธีผัดเนื้อได้ยินเช่นนี้ทหารก็แสดงการดูถูกเหยียดหยามการผัดเนื้อไม่ใช่เรื่องยากเลยซวนฮุยตอนนี้อธิบายว่าเมนูผัดเนื้อของเธอไม่ธรรมดาจำได้ว่าปีนั้นตอนที่ฉันทำงานเป็นเชฟในเซินฟูหมูในหมู่บ้านดื่มน้ำถั่ววันละ3 ถังทหารเพิ่งได้ยินจานนี้ไม่ใช่ของที่คนทั่วไปทานได้แน่นอนส่วนฮุยกระตือรือร้นที่จะแสดงความสามารถนายทหารแนะนำเธอที่อาคารนี้รอที่นี่ทุกวันความจริงใจจะเป็นจิตวิญญาณจะรอได้ราคาดีอย่างแน่นอนที่ของเราเป็นโรงแรม8 แสงค่าอาหารแพงมากส่วนฮุยได้ยินแบบนั้นบอกว่าขอแค่ได้พบกับจักรพรรดิเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเลยรีบดึงเช็คออกอาศัยอยู่ที่ชั้นฮวงอันแน่นอนพระเจ้าไม่ชอบมนุษย์8 วันต่อมาในที่สุดเชียนหลงก็มาถึงแล้วจักรพรรดิมาแล้ว สองพี่น้องรับเงินและเริ่มลงมือทันทีนำเชียนหลงมาตรงหน้าส่วนหุย เห็นคนที่ชอบส่วนหุยคุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว นั่งไม่ได้ยืนไม่ได้ ไม่ต้องมีพิธีไม่ต้องมีพิธีนั่งลง ใครจะกล้านั่งต่อหน้าจักรพันธ์เชียนหลงก็ไม่สุภาพพรส่วนหุยก็ลงมือทันที จากนั้นก็เผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์พวกพี่สาวที่อยู่ด้านข้างมองพวกเขาด้วยความชื่นชม ส่วนหุยตื่นเต้นแนะนำความลับของเธอ เชียนหลงมีความสุขมาก ได้ยินมาว่าคุณจ้างโสเพณีชั้นสูง เตียงนอนที่นั่นดีมาก เตียงนอนทำด้วยผ้าไม่ด้อยไปกว่าพระราชวังทั้งสาม งั้นข้าจะไปกับเจ้า ไปลองดูสิ เรียนเชิญฝ่าบาท เช่นนั้นเชียนหลงและส่วนหุยไปกินผัดเนื้อแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้จักรพรรดิคาดไม่ถึง ก็คือสามีของส่วนหุยมาถึงประตูแล้ว